งาม ริ้ว ทิว ทาง แถว ธง เพลิดแพรวแผ่วปลิว ปลาย งาม เรือง เลือลวด ลาย คล้าย เทพ ทิพย์ หยิบ ลาย พจง อาภรณ์ ผ้า แพร พัน สวย สีสัน สวมสวด ทรง พล พาย พายเรือลง ทิวธง ทวน ล้วนเชิด ชัน
เรือซ้ายว่างเรือขวาครับ
ชา แล เรือ
หัวเรือซ้ายว่างหัวเรือขวาคัด
เฮ โฮ เฮ โฮ
หัวเรือขวาว่างหัวเรือซ้ายคัด
เฮ โฮ เฮ เฮ
หัวเรือขวาว่างหัวเรือซ้ายคัด
เจ้า เอ๋ย ก็ พาย พาย เอ๋ย พาย ลง